มักไก่นะคะ เป็นสไตล์ตุรกีนะ
เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เอง หนังหอมมาก หนังไก่หอมมาก
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ channel Utka J อีกครั้งนะคะ channel ที่จะพาทุกคนไปรู้จักและหลงรักตุรกีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วเนาะแล้วก็มาอยู่ในครัวรกๆของเรานะคะ <laughs> วันนี้ขี้เกียจนะ ก็ไม่ได้อยากทำอะไรยากเย็นมากมายนะคะ ก็เลยว่าจะมาทำเป็นไก่ย่างไก่อบตุรกีนะคะ ก็คือมีการหมักไก่นะคะ เป็นสไตล์ตุรกีนะคะ แล้วก็จะทำสลัดผักง่ายๆสไตล์ตุรกีที่แบบร้านอาหารเขาเสิร์ฟกันนะ แล้วก็ขนมปังนะคะ แต่ว่าจะเป็นขนมปังแบบตุรกีที่แบบทำหน้ากระทะนะคะ เป็นอาหารง่ายๆนะคะ ทานง่ายนะคะ ยิ่งสะใภ้ตุรกีคนที่มีแฟนเป็นคนตุรกีนะคะทำสูตรนี้คนตุรกีชอบทานมากๆนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละสูตรเนี่ยทั้งไก่อบทั้งสลัดทั้งขนมปังทำยังไงบ้างนะคะ ไปกันค่ะ
เริ่มจากขนมปังก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะจะใช้เป็นแป้ง3ถ้วยครึ่งนะคะ ว่าจะทำไม่เยอะนะกินสักประมาณ 2-3 มื้อพอนะคะ จะมีเกลือนะคะ เกลือ1ช้อนชาครึ่งนะคะ ใส่ไปเลย น้ำตาลสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ยีสต์สดครึ่งก้อนนะคะ เจ๊ชอบยีสต์สดมากๆเลยนะ เวลาทำขนมปังคือความรู้สึกว่ามันขึ้นง่ายกว่านะคะ บีลงไป จริงๆยีสต์สดควรจะผสมกับน้ำก่อนเนาะ แต่เจลืมผสมก็ไม่เป็นไรค่ะ ยีลงไปใส่ในแป้งไปเลย นี่เป็นน้ำอุ่นจัด ใส่ไปสักครึ่งแก้ว น้ำร้อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมนมสดเย็นนะคะ ก็คือใช้น้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้นมสดครึ่งหนึ่งนะคะโอเคก็ใส่ทีละหน่อยนะ แล้วก็คลุกๆ อันนี้แป้งจะแห้งไปนะคะ จะเพิ่มน้ำกับนมอีกอย่างละครึ่งแก้วพอ โอเคค่อยๆใส่นะคะ น้ำมันนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะกอก จะมีน้ำมันมะกอกนะ แต่เปิดไม่ได้ ตอนนี้ไม่สะดวกเปิดมากๆเลย ก็ใช้เป็นน้ำมันพืชไปก่อนนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะพอ ไม่อยากเอาเยอะนะ ประมาณนี้ แล้วก็นวดเลยค่ะ ระหว่างนวดนะคะ ก็ขอเมาส์ด้วย หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะคิดว่าการทำขนมปังเนื้อมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะ ตอนแรกเจ๊ก็คิดแบบนั้นนะคะ รู้สึกว่าหูทำขนมปังแต่ละทีมันนวดนาน ต้องตวงนู่นตวงนี่ของขาดไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่พอมาอยู่ตุรกีจริงๆแล้วค่ะ คือ ขนมปังอ่ะ ที่เขาทำกันเป็นแม่บ้านตุรกีนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ คุณแม่ของคุณหมอเนาะเขาก็ทำอย่างนี้ค่ะ คือมีอะไรก็ตวงๆให้แบบพอประมาณแล้วจริงๆขนมปังอ่ะแค่แป้งยีสต์น้ำตาลน้ำแค่นี้เกลือแค่นี้คือเป็นขนมปังแล้วนะก็คือทำได้แล้ว แล้วก็เขาก็ทำกันแค่นี้จริงๆนะก็คือผสมนวดนวดนวดให้แบบพอไม่ต้องขึ้นฟิล์มด้วยซ้ำให้เข้ากันให้ไม่ติดมือเงี้ยค่ะก็รอให้ขึ้นแล้วก็เตรียมเข้าเตาอบแค่นี้เลยนะคะขนมปังพวกนี้นะคะที่แบบนวดไม่เยอะขนาดนี้คือมันจะไม่ได้นุ่มมากนะคะจะมีความกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในแต่ว่ามันทิ้งไว้แบบข้ามคืนไม่ค่อยดีถ้าข้ามคืนนะคะให้แช่ช่องฟรีซหรือว่า ใส่ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยและอีกวันรุ่งขึ้นนะคะเอามาอุ่นหน้ากระทะก็พอนะคะก็คือจะเหมือนกินแบบขนมปังใหม่ๆสดๆเลยนะแป้งก็ได้ประมาณนี้นะคะเขาก็ไม่ติดมือเนาะเอาที่มือออก ค่ะแป้งก็ได้ประมาณนี้แล้วพอแล้วค่ะ ได้แล้ว วางไว้ค่ะ แล้วเราก็เอา ผ้า คลุมไว้ แบบนี้ ระหว่างรอแป้งขึ้นนะคะเราก็จะมาหมักไก่การทำการหมักไก่นะคะสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือไก่นะคะวันนี้จะหมักไก่1ตัวเลยนะคะไก่สดตุรกีนะคะก็สามารถหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะกิโลละประมาณ 14-15 ลีรานะคะก็ประมาณ60 บาทไทยเนาะสูตรนี้นะคะการหมักไก่ง่ายๆแบบนี้นะเจก็ได้มาจาก คุณแม่ของคุณหมอนะคะเป็นคนสอนอันแรกนะคะก็จะใส่เป็น biber เป็น pul biber นะคะก็คือถ้าที่เมืองไทยก็อย่าใช้พริกป่นไทยนะจะเผ็ดเกินไปอาจจะใช้เป็นปาปริก้าก็ได้พริกป่นตุรกีจะหยาบๆแบบนี้นะคะแต่ว่าจะไม่มีเม็ดนะแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะสัก2ช้อนชานะคะ kekik นะคะ kekik หรือออริกาโน่นะก็เป็นสัญลักษณ์ของสมุนไพรทางแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะก็ใช้สัดส่วนเท่ากันเลย2ช้อนชานะพริกไทยก็ตามชอบได้เลยเจ๊ก็ใช้2ช้อนชาเช่นกันค่ะแล้วก็เป็นเกลือ วันนี้จะหมักแบบสไตล์ตุรกีเลยนะคะ เกลือก็ใช้สักประมาณ2ช้อนชาก็ได้แล้วแต่ความชอบนะ ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะก็จะเทให้ท่วม ตัวสมุนไพรตัว herb ตัวเครื่องเทศเนี่ยนะคะ เนี่ยให้ประมาณนี้ข้นๆประมาณนี้ แค่นี้เลยค่ะอันนี้คือน้ำหมักไก่ ตัวนี้นะคะสามารถหมักไก่แล้วก็ถ้าเราจะอบผักเข้าไปพร้อมกับไก่เนี่ยก็ใช้น้ำหมักสูตรนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะแค่นี้เอง หลังจากทาน้ำหมักไปทั่วตัวไก่แล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงค่ะ นี่ตัดแบ่งแป้งตามความต้องการเลยนะคะ ใครจะชั่งน้ำหนักให้มันเท่าๆกันเลยก็ได้ แต่เจไม่มีที่ชั่งนะ เจทำ ตามที่มีนะคะ กะกะเอา พอตัดแป้งได้แล้วเนาะ เราก็มาทำเป็นลูกๆนะคะ ลูกๆ ระหว่างเราจะทำแป้งทำขนมปังนะคะ เราจะตั้งเตาอบเอาไว้ ที่อุณหภูมิสักประมาณ จะตั้งไว้ที่200แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไก่อบแล้วเราก็ทำขนมปังไปด้วยเนาะ ทุกคนคะอีกแล้วนะคะเจลืมกดอัดนะคะสลัดผักของตุรกีเจหั่นไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีนะคะสิ่งที่จะมีก็คือ มะเขือเทศนะคะสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นพริกหยวกนะคะเหมือนเป็นพริกหวานพริกหยวกก็ได้นะคะแบบไม่เผ็ดนะแล้วก็เป็นหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีแตงกวาค่ะแตงกวาเจใช้ที่ขูดชีสนะคะขูดให้เป็นเส้นเลยแล้วก็เป็นแครอทนะคะแครอทก็จะเป็นขูดเป็นเส้นเช่นกันค่ะก็จะทานง่ายเนาะ เวลาเสิร์ฟนะคะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเจใส่ผักสลัดเพิ่มอีกนะคะแล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันเติมน้ำมะนาวแล้วก็โรยเกลือแค่นี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเมนูวันนี้ก็จะมีเป็นสลัดตุรกีนะคะเป็นสลัดง่ายๆเลยขนมปังแบบหน้ากระทะนะแผ่นบางๆแบบนี้นะคะสไตล์ตุรกีค่ะมีเสิร์ฟพร้อมโยเกิร์ตนะคะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มไก่กับกระเทียมดองของเรานะคะแล้วก็นี่เลยค่ะพระเอกของเราคือไก่อบตุรกีค่ะหอมตอนนี้กลิ่นหอมมากแล้วก็หนังก็ค่อนข้างกรอบนะคะ เดี๋ยวรอคุณหมอมาทานด้วยกันค่ะ
Aynen onu o da çözmek lazım.
เดี๋ยว
Ona göre sana SC lazım.
ที่เสียงดังๆ นี่คือคุณหมอ stream เกม
En azından SLSC lazım.
อยู่นะกำลังคุยกับ
Hiçbir şey yoksa.
คนดูอยู่นะคะ
Kuruşluk şey yaparız onu.
ก็ต้องให้เวลาคุณหมอเขานิดนึงนะคะต้อง
Geldim bu arada
ล่ำลากันนิดนึงแต่เจลองชิม
aç abi zaten.
เป็นขนมปัง
Bir yer paper çalın da benimle aynı yerde geziyorsun.
ชิมก่อน มันเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็มีความเป็นขนมปังนะ ไม่ใช่เป็นขนมปังมีความบางคือไม่ได้เป็นขนมปังนุ่มนะมีความเหนียวเหนียวนิดนึงให้ได้เคี้ยวนะคะพวกร้านเคบับที่เป็นเหมือนโดรุมะเขาก็จะใช้ทำแป้งประมาณนี้นะคะแล้วก็
Sen başka çar mı Yan çarda bir şey mi yapıyorsun?
หั่นกับเนื้อย่างนะคะแล้วก็ใส่ไส้ลงไปในนี้ใส่ซอสแล้วก็ใส่ผักแล้วก็ม้วน ม้วนแบบนี้ทานได้เลย
Hoş geldin dostum.
ส่วนสลัดเวลาทานนะคะ ถ้าเกิดเป็นสลัดในร้านอาหารเขาก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะ แต่อาจจะหั่นใหญ่หั่นเล็กหรือว่ามีผักอย่างอื่นแล้วแต่ร้านนะคะให้ทุกคนเราไม่รอคุณหมอนะ เดี๋ยวเราเริ่มชิมไก่เลยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอเขามาทีหลัง สูตรเนี้ยค่ะ เวลาหมักคือเขาจะหอมแบบหอมเขาเรียกว่าเครื่องเทศนะ หอมเครื่องเทศของทางแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะกลิ่นเขาจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอร่อยมาก กำลังดีเลยค่ะ คือหนังหอมมาก หนังไก่หอมมาก อร่อยอ่ะ ข้างนอกเขาจะหอมแล้วแต่หอมมันก็ออกเค็มๆแค่นั้น แล้วก็ได้รสชาติของไก่แบบแท้ๆเลยนะคะนะ ตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ อิ่มหนำสำราญนะคะ คุณหมอไป stream เกมต่อนะคะ เดี๋ยวเจก็จะเก็บกวาดนะคะ แล้วก็ล้างจานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเจก็จะว่างยาวไปจนถึงช่วงเย็นๆเลยนะคะ สูตรอาหารวันนี้ที่เจเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะทำได้ทุกคนนะ ใครอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็คิดถึงอาหารตุรกีก็ลองทำกันดูนะคะ วันนี้ก็หวังมากๆเลยว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ สูตรที่เจแชร์ให้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เจด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเจด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูมาจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ วันนี้เจไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูคลิปอื่นๆของเจด้วยนะคะทุกคน มีหลายคลิปเลยค่ะ เจก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย